بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ขอความรักความจำเริญ ฮิดายะห์ทางนำ สุขภาพที่แข็งแรง <coughs> ได้โปรดประสบกับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับ ศรัทธาชนที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้ <coughs> ช่วงนี้จังหวะนี้เรายังอยู่ในเดือนหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าเดือนรอญับ ซึ่งเป็นเดือนที่มีความสำคัญ เป็นเดือนที่จะมีการเตรียมตัวไปสู่เดือนรอมฎอน แต่สิ่งที่อยากจะมาพูดในวันนี้ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเดือนรอญับของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ พี่น้องที่รัก ซึ่งมันมีรายงานบางรายงานบอกว่าเหตุการณ์หนึ่งก็คือเหตุการณ์อิสเร๊าะอฺและมิอราจได้เกิดขึ้นในเดือนรอญับนี้ ท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับ อิสเร๊าะอฺและมิอราจคืออะไรกันนะ อิสเร๊าะอฺคืออะไรครับ อิสเร๊าะอฺคือการเดินทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จากนครมักกะห์สู่บัยตุลมักดิส ซึ่งมีระยะทางถึง 1,700 กว่ากิโล มิอราจคืออะไร มิอราจก็คือการเดินทางท่านนบีจากบัยตุลมักดิสขึ้นสู่ฟากฟ้า ไปสู่ซิดเราะตุลมุนตะฮานะครับ ไปสู่ฟ้าชั้นที่ 7 แล้วก็ไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนี้เขาเรียกว่ามิอราจ ผมอยากจะนำเสนอประวัติศาสตร์ตรงนี้สักช่วงหนึ่งตอนหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการรำลึกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ ความสามารถของอัลลอฮ์ กุดเราะห์ของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่า سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى มหาบริสุทธิ์สะอาดอัลลอฮ์เจ้า อัลลอฮ์ผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งพระองค์ได้ให้นบีมุฮัมมัดนั้นได้เดินทางในเวลากลางคืน จากมัสยิดฮารอมมักกะห์ไปสู่มัสยิดอักซอนะครับ ที่กรุงเยรูซาเล็มนะครับ นี่คือการอิสเร๊าะอฺและการมิอราจ พี่น้องที่รัก ผมอยากจะนำเสนอช่วงหนึ่งตอนหนึ่งนะครับ นั่นก็คือตอนที่ท่านนบีก่อนจะทำการเดินทาง คืนนั้นเป็นคืนที่มืดสนิทนะ รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่งอยู่ที่บ้านของอุมมุฮานิ แล้วก็นั่งครึ่งหลับครึ่งตื่นอยู่ตรงนั้น ในขณะนั้นเองหลังคาก็ถูกเปิดขึ้นนะครับ หลังคาถูกเปิดแล้วมีมาลาอิกะฮ์ลงมาสามท่านด้วยกัน คือหนึ่ง ญิบรีล สอง แล้วก็สาม คือมาลาอิกะฮ์อีกสองท่าน พอมาถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองนะครับ ท่านญิบรีลก็สั่งการให้เหล่าบรรดามาลาอิกะฮ์ที่มานั้น อุ้มท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปวางไว้ที่ฮะญะรัลอัสวัดนะครับ หินดำ ไปวางที่ หินโค้งอิสมาอิลนะครับ ณ ตรงนั้นเองนะครับ ท่านญิบรีลได้สั่งการให้มีการผ่าอกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก่อนจะผ่าอกมีมลาอิกะฮ์ท่านหนึ่งนำถาดทองคำ นำน้ำซัมซัมที่บรรจุในถาดทองคำเอามาวางใกล้ตัวของท่านนบี แล้วท่านนบีก็ถูกผ่าท้อง ผ่าอก แล้วก็ควักเอาหัวใจของท่านนบีออกมานะครับ นี่คือความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์นะครับ สามารถที่จะเอาหัวใจของคนเนี่ยออกมาข้างนอกได้ โดยที่ไม่เป็นอะไร หลังจากนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาก็ให้ญิบรีลเนี่ยนะครับ ล้างนะครับ ล้างหัวใจของท่านนบีด้วยกับน้ำซัมซัม ล้างเอาอะไรออก เอานัฟซู เอาความปรารถนา เอาความต้องการ เอากิเลสตัณหาต่างๆเนี่ยออกไปจนหมดสิ้น ไม่ว่าจะกิเลสตัณหาด้านทางเพศ กิเลสตัณหาทางด้านของความอยากได้อยากดีในสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามหลักศาสนา เอากิเลสออกหมด นี่คือประเด็นที่หนึ่ง หลังจากนั้นก็ถูกบรรจุเข้าไปสองสิ่งสองอย่างด้วยกันในหัวใจของท่านนบี นั่นก็คือการอีหม่าน ประการที่สองก็คือฮิกมะห์ ความเฉลียวฉลาด ความมีวิทยาปัญญา ถูกบรรจุไปในหัวใจของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หลังจากนั้นมาลาอิกะฮ์ก็นำเอาหัวใจนบีกลับใส่ในอกของท่านนบี แล้วก็ปิดเรียบร้อยเป็นปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พี่น้องที่รัก นี่คือความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ ความสามารถของอัลลอฮ์ที่สามารถทำให้มีการผ่าท้องคนที่เป็นๆอยู่ ผ่าอกคนเป็นๆ เอาหัวใจออกมาแล้วเอากลับเข้าไป โดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น โดยเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่คือความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ เห็นไหม นี่คือตอนหนึ่ง หลังจากนั้น ญิบรีลก็เรียกเอาบุรอกนะครับ คือสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งสูงกว่าลาต่ำกว่าล่อนะครับ มาให้นบีเนี่ยขี่เดินทางจากนครมักกะห์สู่กรุงเยรูซาเล็ม หรือว่ามัสยิดอักซอนั่นเอง แล้วการเดินทางนั้น การเดินทางใช้เวลารวดเร็วมากนะครับ พี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพ เราก็มาถึงตอนนี้ ไว้อินชาอัลลอฮ์ในโอกาสต่อไป ค่อยมาดูการเดินทางของท่านนบีจากนครมักกะห์ไปสู่บัยตุลมักดิสเป็นอย่างไรนะครับ แต่จากสิ่งที่เล่าในวันนี้อยากจะเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อัลลอฮ์จะทำ เพราะฉะนั้นเราจงทำตัวเป็นคนรักของอัลลอฮ์ แล้วเมื่อเราทำตัวเป็นคนรักของอัลลอฮ์โดยการละหมาดครบห้าเวลา ทำฟัรดูครบ ทำของสุนนัต ละหมาดตะฮัจญุด ละหมาดดุฮา ละหมาดวิเตร ซิกรุลลอฮ์ อ่านกุรอาน เมื่อเราเป็นคนรักของอัลลอฮ์แล้ว แล้วก็อยากได้อะไร อัลลอฮ์จะจัดให้กับเรา ครับ ก็ขอให้ประวัติศาสตร์ในตอนนี้เป็นประโยชน์กับเราในการอีหม่านที่เพิ่มขึ้นและก็เพิ่มขึ้น สุดท้ายนี้ขออนุญาตจากลาท่านผู้ชมไปด้วยคำว่า วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์